อันนั้นคนสวยเราไว้ก่อนกำลังจะไปแล้ว
迷子か？
โทษทีผู้ญี่ปุ่นไม่เป็น
เข้าใจหรือยัง
外人。
たかし。
เราแค่คุยกัน
คุณไม่เข้าใจสถานการณ์
คำว่ากายจินหรืออะไรที่
外人。
นายเรียกฉันนะ มันแปลว่าอะไรเหรอ
แปลว่า หันกลับ แล้วก็เดินไปเลย
เราก็กำลังจะไปอยู่แล้วมาเพื่อนไปไปกันเลยเพื่อนมันเป็นยากุซ่า
ตลกดี คิดว่าที่นี่เป็นประเทศเสรีที่ผู้หญิงจะพูดกับใครก็ได้ ถ้าอยากพูดด้วย
รู้ไหมว่าฉันเป็นใครไอ้หนู
รู้ นายก็เหมือนกับจัสตินทิมเบอร์เลกของญี่ปุ่นใช่ไหม
気にしないで。関係ないから。ね。
ไปซะ
บ้าชะมัดเลยรู้จักใช่ไหมยากุซ่ามาเฟีย เฮ้ยขอโทษนะดีเคคือวันนี้ลิงไม่ได้กินกล้วยมา
เอ๊ะไปกันเถอะ นี่เวลาแข่งแล้ว
โชคดีนะทิมเบอร์เลก
นายนั่นแหละที่โชค เพราะฉันกำลังจะลงแข่งพอดี
งั้นก็ไปแข่งกัน
ด้วยอะไรสเก็ตบอร์ดเหรอ ไม่มีรถยังทำซ่าอีกนะ
เอาของฉันสิ
งั้นมาแข่งกัน
อะไร ฉันอยากรู้ว่าเด็กนั่นมีดีไหม
เขาเก่งไหม
แก เก่งไหมงั้นเหรอ
อืม
เฮ้ยรู้เปล่าดีเคย่อมาจากอะไร
อืมดองกี้คอง
Drift Kings
ดริฟ
อืม
คืออะไรดริฟ
โอ้โห เออต้องใช้พจนานุกรมมะ นรู้จักภาพดังโมนาลิซาหรือเปล่าผู้หญิงที่ยิ้มตลอดเวลา
โมนาลิซาใช่ใช่ใช่โมนาลิซา
เออ ให้ฟังนะเพื่อนรถคันนี้นะเปรียบเหมือนโมนาลิซาของโลกดริฟต์ฮานประกอบมันขึ้นมาทีละชิ้นเลยอะ ลูกสูบหลอมด้วยโลหะ เทอร์โบใหญ่ขึ้นก้านลูกสูบใหม่ชาร์ปใหม่ เฮ้ยเพื่อนไม่ใช่ถูกๆนะเขาจะได้พูดป่ะ
สอนให้เป็นใน30 วิได้ไหมล่ะฮะ
นี่เพื่อนมีตั้งหลายวิธีที่จะหัดขับนะเบรกมือง่ายสุดสิ่งแรกที่ฉันอยากให้นายทำก็คือใช้เบรกนั่นเอาละหลังจากใช้ e-brake แล้วนายต้องหักพวงมาลัยอย่างแรง ว่าแต่อย่าทำโมนาลิซาพังซะละเข้าใจ
หึ
พร้อมนะ เตรียมตัว
อ๋อ เยี่ยมไปเจ๋ง